แน่นอนว่าคนเราไม่ได้ดีไปซะหมดทุกอย่าง บางครั้งก็ผิดพลาด รักสนุก โดยเฉพาะคู่รักบางคู่ ที่ผู้ชายดันเกิดเจ้าชู้ซะได้ ผู้หญิงบางคนก็รักมากนั่นแหละนะครับ ก็เลยไม่ยอมที่จะอยู่แบบนั้น เพราะยังรักกันอยู่ แต่ตัวแฟนเองดันเป็นคนเจ้าชู้ ชอบนอกลู่นอกทางอยู่เรื่อย จับได้กี่ทีก็บอกจะไม่ทำอีกแล้ว แต่จะทำยังไงให้คุณแน่ใจว่าเขาเลิกเจ้าชู้ได้แล้ว วันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆ มาให้เพื่อนๆได้เช็คพฤติกรรมดูนะครับ ว่าเขาเลิกเจ้าชู้ได้จริงหรือเปล่า แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย 6 พฤติกรรม แฟนคุณเลิกเจ้าชู้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันที่ 1. ให้เช็คโทรศัพท์ได้ บอกเลยว่าเป็นเรื่องยากมากกับการที่เราจะไปแตะต้องโทรศัพท์ของอีกฝ่ายได้ เพราะว่าปกติแล้ว คนที่เจ้าชู้โทรศัพท์เป็นสิ่งต้องห้าม ไม่ยอมให้ใครมาแตะต้อง เพราะความลับมันอยู่ในนั้นเยอะ แน่นอนนะครับ ต้องมีแชทลับที่อาจจะไว้คุยกับสาวๆหรือว่าคนอื่นเต็มไปหมด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขายอมให้คุณเล่นโทรศัพท์ของเขาได้ โดยที่ไม่มีอาการติดขัด หรือว่ามีพิรุธอะไรให้จับได้ พร้อมเสมอเมื่อคุณอยากจะดู อันเนี้ยก็เบาใจได้เปาะหนึ่งแล้วนะครับ 2. มีเวลาให้คุณมากขึ้น ก่อนหน้านี้หากว่าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อน เขาจะเอาเวลาของเขาไปแบ่งให้สาวๆคนอื่น กลับกันนะครับ ถ้าหากเขาเลิกเจ้าชู้ได้จริง เวลาที่เขามี หรือว่าว่างเมื่อไหร่ เขาพร้อมที่จะมาอยู่กับคุณได้ทุกเวลา คุณอยากจะไปไหน ขอแค่เอ่ยปากแค่นั้นเอง 3. คุยกันบ่อยขึ้น ช่วงที่เขาเจ้าชู้ เขาอาจจะต้องคุยแชทหรือคุยโทรศัพท์กับสาวๆในโซเชียลอื่นๆ แต่ถ้าเขาหยุดเจ้าชู้เมื่อไหร่ เขาลบสาวๆเหล่านั้นออกจากข้อมูลการติดต่อของเขาได้ เหลือแค่คุณ แล้วก็คุณเท่านั้น มันจึงทำให้เขามีเวลาว่าง เขาจะทักมาหาคุณบ่อยขึ้น แล้วก็บ่อยกว่าเมื่อก่อนมาก ตอบแชทเร็ว เพราะเขาไม่ต้องมีใครคอยสลับรางแล้วนั่นเอง 4. มีความสุขเมื่ออยู่ด้วยกัน ท่าทางอาการของเขาจะเปลี่ยนไป เวลาที่เขาอยู่กับคุณ เขาจะดูมีความสุขมากขึ้น มากกว่าตอนที่เขามีสาวๆในสต็อก เพราะช่วงนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็ดูน่ารำคาญในสายตาเขาไปซะหมด แล้วตอนนี้คุณคือตัวจริงที่เขาเลือกเพียงแค่คนเดียว ยอมที่จะหยุดเพื่อคุณแล้ว ความรู้สึกของเขาจะรักคุณมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคุณคือคนที่อยู่ข้างเขา ไม่ว่าเขาจะทำตัวแย่แค่ไหน พูดง่ายๆเลยก็คือ ยอมในความดีของคุณนั่นเอง 5. ทุ่มเทเปย์สุดๆ เขายอมที่จะเปย์คุณ ไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไร อยากไปไหน เขาก็พร้อมที่จะดูแลตามกำลังที่เขามี แล้วมันสามารถทำให้คุณมีความสุข เขาก็จะยอมนะครับ เพราะเขาไม่ต้องแบ่งเงิน หรือว่าไม่ต้องจัดสรรไปเปย์สาวคนไหนอีกแล้ว 6. เริ่มคุยเรื่องอนาคต จากที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องการแต่งงาน หรือว่ามีครอบครัว แต่ตอนนี้เขาเริ่มสนใจที่จะวางแผนอนาคตของเขา แล้วก็แผนในชีวิตของเขาก็มีคุณอยู่ในนั้นด้วย แล้วนี่แหละนะครับ เป็นสัญญาณที่ดี มันอาจจะหมายความว่าเขาต้องการที่จะหยุดแค่คุณ และพร้อมที่จะให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขาจริงๆแล้ว ถึงขั้นนี้เมื่อไหร่ เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวได้เลยนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ 6 พฤติกรรมแฟนของคุณเลิกเจ้าชู้ได้จริงหรือเปล่า ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ ส่วนแฟนของใครเลิกเจ้าชู้ได้ ถือเป็นโบนัสชิ้นใหญ่เลยนะครับ อย่างไรก็ดีท่านเพื่อฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ